ผู้ที่เพิ่นปากได้ ก็แม่นผู้มีเงินหลาย ภูมิปัญญาสูงเพิ่นจั่งมีความเว้า ส่วนตาสีตาสานั่น ถือเสียมขุดก้น ลางถ้าหมานเพิ่นก็ได้กะปอมแหย่พอแจ่วแลงพี่น้องเอ้ย ผมขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้นะครับ คนที่พูดได้พูดดัง ก็คือคนที่มีเงินมีปัญญาสูง ส่วนตาสีตาสา ถือเสียมไปขุดก้นหาปูหอยกุ้ง โชคดีก็ได้ โชคไม่ดีก็ไม่ได้อะไร ซึ่งมันก็แน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ความรู้หรือปัญญาเนี่ยสำคัญกว่าทรัพย์สินใดๆ คนที่ไม่มีปัญญาจะมีทรัพย์มากสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์ให้อยู่กับตัวเองได้ แม้อำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการที่จะระงับการกระทำของตัวเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่าขาดความรู้ทางปัญญา เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจึงประสบความสำเร็จแก่คนอื่น คือสำเร็จมากกว่าผู้อื่น เพราะเขามีสติปัญญาในการพิจารณา สิ่งที่คนเราควรแสวงหามากที่สุดก็คือความรู้ ความรู้หรือความรอบรู้ หรือเขาเรียกว่าปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้น เราต้องเข้าใจ เราต้องรู้ในสิ่งนั้นๆ เพื่อจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการพัฒนาทางด้านปัญญาจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตไม่ว่าวงการไหนๆ ถ้าขาดแล้วซึ่งปัญญานี่มันก็จะเป็นภัยในการดำเนินชีวิต แม้แต่การกระทำใดๆ อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดได้ง่าย ถ้าเราขาดปัญญา และสิ่งที่สำคัญต้องมีสติ มีปัญญาแล้วก็ต้องมีสติ มีสัมปชัญญะ เพื่อเป็นตัวควบคุม เป็นตัวพิจารณาสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เราพลั้งเผลอหรือผิดพลาด สติก็คือความรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราทำอะไร สัมปชัญญะก็คือสิ่งที่ไปควบคุมสติ ทำให้เราปิดกั้น ทำให้เราหยุดตัวเองได้ในสิ่งที่เราจะทำไม่ดี สามสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเป็นตาสีตาสาที่ไม่มีความรู้หรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มพูนทางด้านปัญญาให้เยอะๆ ให้มากๆ คำว่าตาสีตาสาเนี่ยมันดีไหม มันดี แต่เขาจะดีก็ในสังคมแบบดั้งเดิม ในสังคมที่ไม่มีการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจ แข่งขันกันด้านปากท้อง เป็นวิถีชาวบ้านธรรมดา มันจะเป็นประโยชน์ เพราะมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่เขาทำสืบๆ ต่อกันมา แต่สมัยนี้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปจากสังคมไทยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาแข่งกันด้วยความรู้ แข่งกันด้วยปัญญา แข่งกันด้วยความสามารถ เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม